เลิกแคร์คนที่ไม่รู้จักคุณดีพอ มีคนมากมายที่เข้ามาทำความรู้จักกับเรา บางคนคบกันเพราะความจริงใจที่มีให้กัน บางคนคบกันเพื่อหวังผลประโยชน์ต่างๆจากตัวเรา บางครั้งเราให้ใจไปเต็มร้อย แต่ได้กลับมาแค่นิดเดียว และที่สำคัญจะไม่มีใครรู้จักเราได้ดีพอหากคนคนนั้นยังไม่รู้จักเราจริงๆ ในชีวิตคนเราแม้จะพยายามทำดีเท่าไหร่ แต่ก็คงไม่สามารถทำให้ทุกคนพึงพอใจได้ จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ในชีวิตคุณจะต้องพบเจอ ทั้งผู้คนที่ชอบและไม่ชอบคุณในตัวคุณ หากคุณต้องพบเจอกับคนที่ไม่ชอบบางอย่างในตัวคุณ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงไม่ได้ หรือเปลี่ยนได้แต่คุณเองก็เป็นทุกข์ หรือคนที่ไม่พอใจในสิ่งที่คุณทำ ทั้งที่มันเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่เหมาะที่ควรแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือหยุดแคร์ หยุดเก็บคำพูดของเขามาใส่ใจหรือคิดมาก คิดเสียว่าเขาคือคนที่ไม่รู้จักคุณดีพอ คนที่รู้จักตัวตนของคุณดีพอ จะยอมรับคุณได้ในแบบที่คุณเป็น พร้อมที่จะรับฟังในสิ่งที่คุณคิดเสมอ จึงส่งผลให้เขาเข้าใจในความคิด และเหตุผลในการตัดสินใจของคุณ หรือหากมีเรื่องราวที่คุณทำไม่ดี คุณก็พร้อมที่จะตักเตือนด้วยความปรารถนาดี อยู่เคียงข้างในวันที่คุณพลาดพลั้งหรือเสียใจ แต่กับคนที่ไม่รู้จักคุณดีพอ เขาไม่ใช่คนที่แคร์ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไร หลายครั้งจึงอาจจะเกิดความเข้าใจผิด หรือบางครั้งก็จับกลุ่มกันนินทาวิพากษ์วิจารณ์ตัวคุณ โดยไม่คิดจะถามไถ่ คุณจึงหมดโอกาสที่จะอธิบาย หรือแม้จะอธิบายแล้วเขาก็ไม่เปลี่ยนความคิดอยู่ดี ดังนั้นหากคุณมัวแต่แคร์แต่คนที่เขาไม่รู้จักคุณดีพอแบบนี้ ก็มีแต่ทำให้ปวดหัวใจและเครียดไปโดยเปล่าประโยชน์ คนที่รู้จักคุณดี คนที่รักคุณและเข้าใจคุณ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว คู่รัก เพื่อนสนิท เขาเหล่านั้นต่างหากคือคนที่คุณควรแคร์ และก็ใส่ใจดูแล เพื่อที่จะได้เป็นคนสำคัญที่รู้จักตัวตนของกันและกันไปตลอด เขาจะพูดถึงคุณยังไงก็ช่างเขา เขาจะวิจารณ์สิ่งที่คุณทำยังไงก็ช่างเขา ถ้าคุณพอใจที่จะเป็นและพอใจที่จะทำ ก็ไม่เห็นต้องแคร์ ก็ไม่ต้องเอามาใส่ใจ เขาไม่ได้มาหาเงินให้เราใช้ ไม่ได้มาหาข้าวให้เรากิน คนที่นินทาคุณบ่อยๆที่สุด ก็คือคนที่อิจฉาคุณที่สุด ปล่อยให้เขาหัวเราะใส่คุณดังๆ แต่ลึกๆในใจเขาก็รู้สึกด้อยกว่าคุณอยู่ดี ส่วนคุณก็หัวเราะเขาเบาๆ แต่รู้สึกเหนือกว่าเขาแบบเงียบๆ ถ้าคุณเป็นคนดี คนเก่ง คนมีคุณค่าไม่จำเป็นต้องแคร์ทุกคนก็ได้ ชีวิตมันสั้น แคร์คนที่รักคุณดีกว่า อย่าเปลี่ยนเพื่อคนอื่น อย่าแคร์ว่าคนอื่นจะคิดยังไง เป็นตัวของตัวเองและมีความสุขกับสิ่งที่เป็น คนที่รักคุณจะยอมรับมัน และคนที่ไม่ชอบมันจะออกไปจากชีวิตคุณเอง แคร์คนที่ใช่และเลือกจะอยู่ ลืมคนที่ไม่ใช่และเลือกจะไป เพราะเขาไม่จำเป็นกับชีวิตคุณเลย เลิกแคร์คนที่ไม่รู้จักคุณดีพอ ขอขอบคุณบทความ Goodlifeupdate จาก Facebook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ